สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นัดค่ะ
เตยค่ะ
จะมาสอนวิธีการทำไม้ออกขวดค่ะ อุปกรณ์แล้วก็จะมี กล้วยไม้ค่ะ ตะขอค่ะ น้ำสะอาดค่ะ โดยวิธีการแรกนะคะ เราก็ต้องเลือกกล้วยไม้ที่มีลักษณะเต็มขวดค่ะ แล้วก็มีรากเดิน โดยวิธีการแรกนะคะ ต้องนำเปิดจุกกล้วยไม้ออก แล้วเราก็จะเอาตะขอที่เราเตรียมไว้ค่ะ ทำการเขี่ยต้น ลงไปในน้ำสะอาดที่เราเตรียมไว้ค่ะ ในกล้วยไม้1ขวดเนี่ยจะมีต้นที่เราปลูกไว้เนี่ย 45 ต้นค่ะ นำกล้วยไม้ออกจากขวดอย่างนี้แล้ว แล้วก็ทำการล้างรากค่ะ โดยการล้างอาหารสังเคราะห์ออกจากรากให้สะอาดค่ะ เพื่อกันไม่ให้รากเน่า แล้วก็เอาลงไปในยากันเชื้อราค่ะ ที่เราล้างรากแล้วก็เอาจุ่มไปในยากันเชื้อรา เพราะว่าจะได้ลดการเกิดโรคค่ะ ในนี้จะเป็นยากันเชื้อราที่ชื่อว่าแคปแทนนะคะ แล้วเราก็เอาที่จุ่มไว้ประมาณ1นาที เอาลงไปผึ่งค่ะ ในตะกร้า เป็นระยะเวลาประมาณ 14-15 วันค่ะ
นี่คือต้นกล้วยไม้หลังจากที่เราอนุบาลไว้ 14-15 วันค่ะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่เราจะลงกระถางปลูกนะคะ มีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ มีกระถางค่ะ กระถางไม้นิ้ว แล้วก็กาบมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้ประมาณ1คืนค่ะ ขั้นตอนการลงกระถางนะคะ เราก็จะคลี่กาบมะพร้าวค่ะ ให้แบนๆ แล้วก็จับต้นกล้วยไม้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็พับวางก่อน พับให้คลุมรากนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ยัดใส่กระถางค่ะ ถ้ารู้สึกว่ามันไม่แน่นพอหรือว่าต้นยังไม่ตรงนะคะ เราก็สามารถยัดกาบมะพร้าวลงไปให้ต้นตรงได้ค่ะ จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นตัวอย่างค่ะ ต้นที่เราทำการ ลงกระถางเรียบร้อยแล้ว
สุดท้ายนี้ถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรติดต่อมาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ